สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด สี่ กล่องนะคะ มีน้อง Baby Three มาการอง สาม กล่อง แล้วก็น้อง Liila Zoo หนึ่ง กล่องค่ะ พิกัดของทั้งหมดไปจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ช่วงนี้ไปชอบน้อง Baby Three มากเลยค่ะ เพราะว่าน้องเอามา ดี ไอ วาย ได้หลายแบบนะคะ ไปก็เลยสั่งเพิ่มมาหลายกล่องเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาแกะที่กล่องแรกกันเลยนะคะ สำหรับน้อง Baby Three มาการองนะคะ สีที่ปอยยังขาดอยู่จะเป็นสีเหลืองอ่อนกับสีเขียวอ่อนค่ะ มาลุ้นกันว่ากล่องนี้ปอยจะได้เป็นสีไหนนะคะ นี่ค่ะ กล่องแรกปอยได้เป็นน้องสีเขียวอมฟ้านะคะ นี่ตัวนี้น่ารักดีค่ะ สีนี้มีแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่ปอยได้มาจะเป็นหน้าผากสีม่วง ตากลิ้งซ้ายขวาแก้มก้อนเมฆค่ะ ส่วนที่น่ารักก็คือชุดของน้องนะคะ เป็นชุดเอี้ยมกระโปรง สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ติดโบสีฟ้านะคะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องสีเขียวอมฟ้านะคะ ทีนี้มาดูที่น้องมาการองกล่องที่สองกันเลยค่ะ สำหรับกล่องนี้สีที่ปอยได้จะเป็นสีเขียวกลางนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่ปอยได้จะเป็นหน้าผากสีเหลือง ตากลิ้ง สามร้อยหกสิบ องศา ปากอมข้าว แล้วก็แก้มติดพลาสเตอร์นะคะ ชุดนี้ปอยยังไม่มีค่ะ ชุดนี้น่ารักนะคะ มีปีกที่ด้านหลังด้วยค่ะ เป็นชุดเอี้ยมสีเหลือง แล้วก็ติดโบสีเหลืองนะคะ มาดูที่การ์ดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องสีเขียวกลางนะคะ ต่อมามาดูที่น้องมาการองกล่องที่สามกันค่ะ สำหรับกล่องที่สามปอยได้เป็นน้องสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้องสีน้ำตาลหน้าผากสีม่วง ตากลิ้งซ้ายขวา แก้มก้อนเมฆนะคะ ชุดนี้ปอยก็ยังไม่มีค่ะ เป็นชุดเอี้ยมสีน้ำตาลนะคะ ใส่หมวกสีชมพู ตัวนี้น่ารักถูกใจมากๆเลยค่ะ มาดูที่การ์ดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องสีน้ำตาลนะคะ ทีนี้มาดูที่กล่องสุดท้ายกันเลยค่ะ กล่องนี้จะเป็นน้องไลลาซูนะคะสำหรับน้องไลลาซูที่ปอยมีแล้วจะเป็นน้องโคอาล่าค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่ากล่องนี้ปอยจะได้เป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะ กล่องนี้ปอยได้เป็นน้องหมีแพนด้านะคะ น้องหมีแพนด้าก็น่ารักดีเลยค่ะ น้องมีผ้าพันคอใส่มาด้วยนะคะ เป็นผ้าพันคอสีเขียว แล้วก็มีปอมปอมสีเหลืองสองอันค่ะ น่ารักดีนะคะ น้องตัวนี้ก็น่ารักดีค่ะ สามารถเอาไป custom เปลี่ยนหน้ากับน้อง Baby Three ได้ด้วยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวปอยจะลองเอาไป custom เปลี่ยนหน้าดูค่ะ น้องนุ่มนิ่มน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจให้มาแบบนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูการ์ดของน้องแพนด้ากันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องแพนด้านะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ